สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Monticha Tassimon เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ วันนี้จะมาให้ความรู้เรื่อง Urinary System ค่ะ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ คือ ระบบขับถ่ายปัสสาวะ เป็นระบบหนึ่งในร่างกายที่เกี่ยวข้องกับการขับของเสีย หรือขับสารพิษออกจากร่างกาย เพื่อควบคุมภาวะร่างกายให้คงที่ การผลิตน้ำปัสสาวะจะเป็นตัวนำพาของเสีย หรือสิ่งที่เป็นพิษ โดยเฉพาะสารประกอบไนโตรเจนออกจากร่างกาย จึงช่วยรักษาสมดุลของของเหลว และอิเล็กโทรไลต์ หรืออิออนของแร่ธาตุต่างๆ ความสำคัญของระบบขับถ่ายปัสสาวะ 1. ระบบขับถ่ายปัสสาวะ มีความสำคัญต่อร่างกาย เพราะเป็นระบบที่มีหน้าที่ในการควบคุมความเป็นกรดและด่างภายในร่างกายให้เหมาะสม ดังนั้นการควบคุมความเป็นกรดด่างภายในร่างกายของมนุษย์โดยการขับออกมาในรูปของปัสสาวะ 2. ระบบปัสสาวะทำหน้าที่รักษาปริมาณของของเหลว และอิเล็กโทรไลต์ในร่างกายให้คงที่ โดยการขับถ่ายของเสีย ระหว่างการขับถ่ายของเสีย ไตจะดึงเอาสารที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตคืนสู่ร่างกาย และขับเฉพาะส่วนของเสียที่ไม่มีความจำเป็นของร่างกายออกไป อวัยวะที่เกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ 1. ไต ทำหน้าที่กรองปัสสาวะออกจากเลือด 2. กรวยไต ช่องกลวงภายในไต รูปร่างเหมือนกรวย 3. ท่อไต เป็นทางผ่านของปัสสาวะ 4. กระเพาะปัสสาวะ รองรับน้ำปัสสาวะจากไต ขยายได้ 5. ท่อปัสสาวะ เป็นท่อที่ต่อจากกระเพาะปัสสาวะไปสู่อวัยวะเพศ กระบวนการขับถ่ายปัสสาวะ เมื่อเลือดพร้อมของเสียจะไหลเวียนมาที่ไต เลือดจะไหลเวียนเข้าสู่หลอดเลือดฝอยที่อยู่ในไต ไตจะทำหน้าที่กรองของเสียที่อยู่ในเลือดขับลงสู่ท่อไต เมื่อมีน้ำปัสสาวะผ่านเข้ามา ท่อไตจะบีบตัวเป็นระยะ เพื่อให้น้ำปัสสาวะลงสู่กระเพาะปัสสาวะทีละหยด ปัสสาวะจะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะประมาณ 200-250 ซีซี กระเพาะปัสสาวะจะหดตัวทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะ การกรองของไต เป็นการกรองที่ใช้ความดันกรองผ่านเครื่องกรองที่มีรูเล็กมาก การกรองเกิดจากความดันของเลือดที่ไหลเข้าโกลเมอรูลัสผ่านรูหลอดเลือดฝอย ซึ่งมีมากกว่าในหลอดเลือดฝอยธรรมดา 25 เท่า ความดันที่ใช้กรองแท้จึงเรียกว่า ความดันกรองสุทธิ ซึ่งน้อยกว่าความดันของเลือดที่ไหลผ่านโกลเมอรูลัสจริงๆ เพราะต้องถูกหักออกโดยความดันออสโมติกของเลือด และแรงต้านของเยื่อหุ้ม เยื่อหุ้มของโกลเมอรูลัสยอมให้สารต่างๆผ่านได้ง่าย สารใดที่มีโมเลกุลเล็กกว่าโปรตีนในพลาสมาจะกรองผ่านออกมาได้ การเสริมสร้างและดำรงประสิทธิภาพการทำงานของระบบขับถ่ายปัสสาวะ 1. ดื่มน้ำสะอาดอย่างเพียงพอ 2. ป้องกันการเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ หลีกเลี่ยงผักที่มีออกซาเลต 3. ลดอาหารเค็ม 4. ออกกำลังกายและเล่นกีฬาให้เหมาะสม 5. ไม่ควรกลั้นปัสสาวะ 6. เมื่อมีอาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบขับถ่ายปัสสาวะ ให้รีบพบแพทย์ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้จากสิ่งที่เรานำมาเสนอในวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ